ก่อนอื่นขอสวัสดีครับผม ผมพามาชมเหรียญเหนือดวงครับผม หลวงพ่อ หลวงปู่ปลื้งตปะคุโนครับผม วัดพังดานจังหวัดพัทลุงครับผม เหนือดวงแดนใต้ครับผม ตัวนี้ปลุกเสกห้าวาระด้วยกันนะครับผม เป็นเหนือดวงนะครับผม ตัวนี้เป็นหนัง เป็นหนังเสือนะครับผม มีจีวร ฝังตะกรุด ฝังตะกรุดเงินครับหนึ่งดอก มีเกศาครับ ในต่อโค้ด เป็นล็อกเก็ตนะครับ ฉากทอง สร้างเพียง สองร้อยแปดสิบเจ็ด องค์นะครับผม เลขโค้ดมาพร้อมเลขโค้ด สองศูนย์หนึ่ง ครับผม อืม สวยๆครับ เหรียญสวยๆ ต่อมามาชมครับผม ต่อมามาชม เนื้อทองแดง เนื้อทองแดง ดูครับ โอ้โห เหรียญสวยๆนะครับ เนื้อทองแดง อืม เนื้อทองแดงผิวรุ้งครับ โอ้โห มาพร้อมเลขโค้ด อืม เหรียญคมไหมครับ เหรียญคมชัดเหนือดวงแดนใต้ครับ จังหวัดพัทลุงครับผม มาพร้อมหลังเรียบ สร้างน้อยนะครับ หลัง หลังเรียบสร้างน้อย สร้างหลังเรียบนี่สร้างอยู่ จำไม่ผิด พันห้าไหมครับ สร้างพันห้าหลังเรียบสร้างน้อย โอ้โห เหรียญเหนือดวงครับ คมคม เหรียญสวยๆ เหรียญคมคม โอ้โห เหรียญคมไหมครับ เหนือดวงนะครับ เหนือดวงแดนใต้ครับผม ตัวนี้ก็เนื้อทองแดงอีกแล้วครับ เนื้อทองแดงเหมือนกัน สีผิวเลยครับ โอ้โห หน้าหลวงปู่คมชัด เหนือดวงหน้าคมชัด หน้าแจ๋วเลยครับผม ภาพแจ๋ว ภาพแจ๋วมากครับ สวย ของหลวงปู่ครับ อันนี้พร้อมได้โค้ด สี่ศูนย์แปดห้า เนื้อทองแดงผิวรุ้งครับ เหรียญสวยๆครับผม สวยจัด หลวงปู่เปื้องตะปะ ตะปะคุโน วัดบัง วัดพังดาน จังหวัดพัทลุง เหรียญเหนือดวงครับผม เป็นรุ่นนิยมนะ เป็นพิมพ์นิยมเลยครับ เหรียญเหนือดวงครับผม หาเช่าเก็บได้นะครับผมเหนือดวง ออกยังไม่ถึงเดือนนะครับ เหรียญสวยคมไหม คม คมชัดเลย สุดยอด เหรียญสวยครับโหดูดิ เหรียญเงาสวยมาก สุดๆครับสุดๆเลยสุดๆเลย อืม